สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากค่ะที่นี่กำลังเย็นสบายค่ะไม่ร้อน วันนี้เกษราจะเพื่อนๆมาดูนี่เลยค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี้มาจากแคลิฟอร์เนียค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ที่น่าอร่อยมากๆค่ะ จะโชว์ว่าลูกใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ทั้งแดง สด ซื้อมาจากโครเกอร์ค่ะ ซื้อมาจากโครเกอร์ที่อินเดียนา สตรอเบอรี่นี่ส่งมาไกลนะคะเพื่อนๆ ถ้าบินจากแคลิฟอร์เนียมาที่ อินเดียนานั่งเครื่องบินนะ อย่างน้อยประมาณเกือบ ห้าชั่วโมงค่ะ ไกลไหมคะ นี่แหละค่ะ ส่งมาสดๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมาก แคลิฟอร์เนียค่ะ อเมริกาค่ะ ส่งมาที่อินเดียนาค่ะ ยังสด แล้วก็ น่าทานมากๆ ราคาเหรอคะเพื่อนๆ จิมเพิ่งไปซื้อมาจากจากโครเกอร์ตอนเช้านี้นะคะ ประมาณสองพาว สองพาวที่เมืองไทยก็กี่กิโลอ่ะ หนึ่งกิโลเท่ากับ สองจุดสอง พาว ก็เกือบครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ ราคาทึ่งเลยค่ะ น่าทึ่งมาก ราคาแค่ สามจุดห้า ห้า เหรียญ สามจุดห้า ค่ะ สามเหรียญห้าสิบเซนต์ ถ้าเป็นเมืองไทยเหรอคะ ถ้าเป็นราคาเมืองไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เชื่อไหมคะเพื่อนๆ ทั้งใหญ่ ทั้งสีแดงน่าอร่อย ราคาแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เกือบครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ ว่ามันจะอร่อยสมกับที่น่าทานไหม มันจะอร่อยสมกับที่ลูกสวยไหมคะ มาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ จะรอช้าอยู่ใหญ่ ลูกใหญ่ๆนี้ เราน่าจะชิมดู เอาเลยนะคะ อือหือ ไม่น่าเชื่อว่าจะ ไม่น่าเชื่อว่าจะหวานขนาดนี้ เพื่อนๆดูสิคะว่ามันจุ๊ซี่แค่ไหน ทั้งนุ่ม ทั้งหวาน อืม อร่อยจริงๆ ทานลูกเดียว เกือบอิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ มันใหญ่มาก